มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วย
ចិត្តមុតមូចង់មានឈ្មោះជាតារា
ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า
លំបាកលំបិនអត់ទ្រាំមិនវាចា
งานหน้าคงต้องร้องเพลงสยามเมืองยิ้ม
សំណល់ស្រខ្វល់ឯកឯងជនធរហែងស្រណងវាលវែងខស្នេហ៍
ในช่วงที่ผ่านมาเรียกได้ว่ากระแสเกี่ยวกับวงการนางงามการประกวดรามมาจนถึงวงการเพลงฮือฮากันสุดๆโดยมีการร้องเพลงบนเวทีแห่งหนึ่งในประเทศกัมพูชาแต่เมื่อคนไทยได้ผ่านเข้าไปเห็นก็รู้สึกเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ พร้อมกันขึ้นมาทันทีก็เพราะว่าทำนองเมโลดี้คล้ายกับเพลงของราชินีลูกทุ่งของประเทศไทยอย่างแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์
สนธยา โม
ถึงแม้ว่าจะผ่านมานานแล้วแต่ผลงานและชื่อเสียงของแม่ผึ้งยังคงตราตรึงอยู่ในใจของแฟนเพลงชาวไทยมาจนถึงทุกวันนี้
โนกา
ต้องยอมรับเลยว่าผลงานของแม่ผึ้งเนี่ยล้วนแล้วแต่มีมูลค่าและยังมีมูลค่าทางจิตใจของแฟนๆอีกด้วยและถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ใช่แฟนเพลงตัวยงของแม่ผึ้งแน่นอนว่าชาวไทยน่าจะเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างกับผลงานของแม่ผึ้งในเวอร์ชันต่างๆ
ขยับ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 เข้ามาสิ
แค่ได้ยินเมโลดี้แค่นี้ก็รู้แล้วว่านี่คือผลงานของแม่ผึ้งซึ่งปัจจุบันผู้ที่ถือครองลิขสิทธิ์เพลงของแม่ผึ้งนั้นนั่นก็คือคุณเพชรทายาทเพียงคนเดียวของราชินีลูกทุ่ง งั้นวันนี้แอดจะพามาดูสองผลงานเพลงจากประเทศเพื่อนบ้านที่ฟังแล้วเมโลดี้มันแอบคล้ายเพลงในตำนานของไทย และเนื้อร้องมันจะแอบคล้ายด้วยหรือเปล่ามาดูกัน
ខ្ញុំដឹងថាពិបាកម៉ែតែខ្ញុំប្រឹងពុះពារឲ្យបាន។
ចិត្តក្លាហាន។
ជីវិតអ្នកចម្រៀង។
แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าชีวิตนักร้องหรือชีวิตของนักร้องซึ่งก็หมายถึงการใช้ชีวิตของบุคคลที่ประกอบอาชีพด้านการร้องเพลง
ពេលថ្ងៃរៀបលិចថ្មិចចោលលោកកា
ในท่อนแรกแกะออกมาได้คือเมื่อพระอาทิตย์ตกดินลับลาโลกใบนี้ไป
គ្រប់បាំងសាក៏ហារកសំបុក
นกทุกตัวก็บินไปยังรัง อืม เอ๊ะ แล้วใช่ไหม ฟังท่อนต่อไป
នាំចិត្តរលឹកនឹកពុកម៉ែស្រែស្រុក
จิตใจก็คิดถึงพ่อแม่และทุ่งนาบ้านเกิด
ពេលថ្មនេះគង់សំកុក រងចាំជួបមុខបុតភ្ងី
ป่านชนี้คงจะรอคอยที่จะได้พบหน้าลูกชายอยู่
ក្រុងដីថ្មីចិត្តមកមីចង់ល្បីឈ្មោះ
มาอยู่ในเมืองใหม่ จิตใจก็มีความหวังต้องการมีชื่อเสียง
ចិត្តមុតមូចង់មានឈ្មោះជាតារា
จิตใจมุ่งมั่นอยากมีชื่อเสียง อยากเป็นที่รู้จัก อยากเป็นดารา
លំបាកលំបិនអត់ទ្រាំមិនវាចា
ความยากลำบากไม่อาจทนได้ แต่ก็ไม่ยอมแพ้ ความหวังในโชคชะตา เพื่อนพูดว่าอย่าท้อ
មុនឃ្លាតពីផ្ទះមិត្តស្ដីថាស្ទើរក្រមទ្រូ
ก่อนที่จะออกบ้านมา เพื่อนก็พูดให้เจ็บใจ ชีวิตนักร้องน่ะ มันไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอกนะ
ឈឺចាប់ក្នុងទ្រូងមិនស្បើ
มันก็ทำให้เจ็บอยู่ในส่วงไม่หาย
មិនលបាញមិនល្បីមិនត្រឡប់វិលអ្វីឡើយ
ไม่เด่น ไม่ดัง ไม่กลับไป
ថ្ងៃគេយំឥតឡើយតើពេលណាឡើយ
นอนร้องไห้จนไม่มีเรี่ยวแรง เมื่อไหร่จะโชคดี พอแอดลองแกะเนื้อร้องเป็นภาษาไทยแล้ว ก็ทำให้แอดไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่า เอ๊ะ หรือว่าเขาอาจจะซื้อลิขสิทธิ์ไปทำใหม่ก็ได้ เพราะเนื้อร้องมันตรงเป๊ะกันสักขนาดนี้ แต่แอดก็ได้พยายามหาแล้วนะว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์ไปหรือเปล่า แต่ก็ไม่เจอข้อมูล อืม เขาอาจจะยังไม่เปิดเผยก็ได้ งั้นเรามาฟังเพลงที่สองกัน กับผลงานเพลง
មើលអីហ្នឹង?
ซึ่งแปลได้ว่า ดูอะไรอยู่ ดูอะไรกันนะ โดยทำนองมันก็คล้ายๆกับเพลงของแม่ผึ้งอีกแล้วแหละ แต่เนื้อร้องอาจจะแตกต่างกัน โดยแกะออกมาได้ว่า
ក្រលើមក្រលេក្រលើមមើលអីនឹងក្រលេក្រលើមក្រលេក្រលើមមើលអីនឹង
ดูอะไรอยู่นะ ดูสิ่งนั้นอยู่เหรอ
មើលអីនឹងចាស់មើលអីខ្លាំងម្លេះម្ដេចចូលចិត្តមើលដល់តើតាមមើលអី
ดูอะไรกันอยู่น่ะ จะจ้องแรงอะไรขนาดนั้น ทำไมชอบมอง แล้วมองอะไรกัน
តែថ្ងៃហ្នឹងហ៊ានលេងខ្លួនម្ដងដើរចេញក្រៅជួបបងមើលចំឡៃ
เพิ่งจะเป็นวันนี้นี่แหละที่กล้าทำตัวในแบบที่ไม่เคยทำ เดินออกไปแล้วเจอคนมองแปลกๆ
មើលមិនសមរម្យភ្នែកមើលមិនដាក់តើ តឬទាំងនេត្រាប្រងថ្លៃ
มองไม่หยุดมองไม่พักตากันเลย ตัวฉันมันดูขัดแย้งหรือดูแตกต่างหรอ
មុនមិនដែលសួរមិនដែលផ្ដោះផ្ដងដល់តែតែខ្លួនម្ដងតាមសួរវិញ
นี่คือวิธีการทดสอบผู้ชาย เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจฉันเลย จนกระทั่งฉันแต่งตัวแบบนี้นี่แหละ
ក្រឡេកក្រឡំក្រឡេកក្រឡំមើលអីនឹងក្រឡេកក្រឡំក្រឡេកក្រឡំមើលអីនឹង
จากนั้นก็เข้าสู่ท่อนฮุกคือ ดูอะไรอยู่ มองอะไรนะ จะจ้องกันอะไรขนาดนั้น ดูอะไรกันเหรอพ่อหนุ่ม สรุปนั้นก็คือเพลงที่สองนั้นในเนื้อร้องก็จะแตกต่างจากแม่ผึ้งอยู่บ้าง แต่ดนตรีเมโลดี้เป๊ะ งั้นเราไปดูความคิดเห็นบางส่วนจากคนไทยกันบ้างว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ โดยความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่า หาเอาแต่เพลงประเทศของฉันไปทำอุกกาบาตมากเลย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า งานหน้าคงต้องร้องเพลงสยามเมืองยิ้ม
សំណល់ស្រខ្វល់ឯកឯងជនហរហែងស្រណងវាលវែងខស្នេហ៍។
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า เพลงประเทศของฉันเนี่ย เพราะเพราะทางนั้นเอาไปร้องเป็นเวอร์ชันเขมรอุกกาบาตไปเลย ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า เขายังบอกว่าเขาเป็น original ขนาดเพลงยังไม่ได้แต่งเอง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่าก๊อปขนาดนี้เลยเหรอ เพลงแม่ผึ้ง ไม่มีที่จะคิดเองเลย แหม่แอดก็ไม่รู้นะว่าจริงๆเขาอาจจะซื้อลิขสิทธิ์ไปหรือเปล่า เพราะดนตรีและเนื้อร้องมันเป๊ะได้ขนาดนี้ก็อาจจะซื้อลิขสิทธิ์ไปละมั้ง มั้ง มั้ง ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณคอมเมนต์หนึ่งเมนต์สองและเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ